ก็สวัสดีนะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็มา ต่อแมงจีชอนนะครับ อุปกรณ์ของผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเอาถังน้ำนะครับ ฝังไว้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำนะครับ ในพื้นดินนี่ถังน้ำนะครับแล้วก็ลำโพงบลูทูธนะครับ ลำโพงผมไม่ค่อยดีผมก็ มันหมดแบตเร็วนะผมก็ใช้ power bank หนึ่งตัวนะครับแล้วก็หัวไฟเนี่ย ไว้เวลาสำหรับเปิดไฟล่อมันเงี้ยครับ แล้วโทรศัพท์หนึ่งเครื่องครับ ผมก็ใช้เสียงที่ผมได้ทำไปแล้วนะครับ ดาวน์โหลดออฟไลน์ไปนะครับ หน้าจอมืดดีนะครับ มันก็ทำให้ประหยัดแบตนะครับ นี่ครับตอนนี้นะครับที่ผมทำไว้ใน YouTube นะครับ ตอนนี้ก็เวลา หกโมงครับหกโมงสิบหกนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตอนสองทุ่มนะครับ ว่ามันจะมีแมงจีชอนมามากน้อยแค่ไหนนะครับ และนี่นะครับ แมงจีชอนก็เริ่มมานะครับ ตอนนี้มันก็ยังมากันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับมันก็จะยังไม่ตายนะครับบางทีมันมาเยอะจนมันจมน้ำตายเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตักใส่ถังไว้ก่อนนะครับ ก็สำหรับใครที่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเอ่อจาก YouTube นะครับถ้าเกิดเราเปิดออฟไลน์ไว้มันก็ดีนะครับมันจะได้ไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ ให้เรากดมาที่ตั้งค่าตัวนี้ครับ มันจะมีเขียนอยู่ว่าเล่นวิดีโอวนซ้ำครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะปิดอยู่นะครับให้เรากดเปิดไว้นะครับสำหรับถ้าเราโหลดมาแล้วเราอยากจะเปิดไว้ทั้งคืนนะครับ บางทีเราโหลดคลิปมาแค่ชั่วโมงเดียวแบบนี้ครับเราเปิดมาแล้วมันเปลี่ยนมันก็ ทำให้ขาดช่วงครับเราไม่ต้องมาเปลี่ยนเราตั้งค่าไปที่ผมบอกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะตักมันใส่ ใส่ถังไว้ก่อนนะครับ ชุดนี้นะครับ เนี่ยครับตอนนี้มันก็บินมาเนี่ยนะครับ ผมก็จะตักขังไว้ในถังแบบนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตอนเช้าผมจะเอาไป ให้ไก่กินกับปลาดุกกินนะครับแล้วผมจะพาไปดูตอนมันกินนะครับ